รายงานพยากรณ์อากาศโซนน้ำตกไนแองการ่า บัฟฟาโล แกรนด์ไอแลนด์ นิวยอร์ก วันพรุ่งนี้วันที่แปด เขาบอกว่าหิมะจะลงนะ นี่คือหน้าตาวันที่แปด ธันวาคมสองพันสิบสี่ บอกว่าหิมะจะเริ่มลงตั้งแต่ตีห้านะ เสร็จแล้วก็จะหยุดไปพักหนึ่งก็มาตกเอาอีก ตอนเวลา สิบเอ็ดโมง ห้าโมงเช้านะ จนไปถึงบ่ายสอง โอ้ ถือว่าหนักนะเนี่ย เพราะฉะนั้น ท่านผู้ที่อยู่ในโซน น้ำตกไนแองการ่า บัฟฟาโล แกรนด์ไอแลนด์ และก็เมืองใกล้เคียง อีลี่นะ โอไฮโอ แล้วก็ฝั่งแคนาดาด้วยก็น่าจะตกนะ ก็ต้องระมัดระวัง การเดินทางการใช้รถใช้ราในช่วงนี้ อาจ